หกสิบหกแล้วค่ะ
หกสิบหกนะไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอจะลดให้เหลือ
ค่ะ อ่า
สี่สิบห้าดีไหมครับอ่ะดูเลยครับตอนนี้ของคุณแม่
<laughs> ดีค่ะ
มีปัญหาก็คือแก้มย้อยมีร่องแก้มมีร่องน้ำหมากกรอบหน้าไม่เรียวตรงนี้ถูกต้องใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มีหางตาตกนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ หางตาตกค่ะ
อ่าอันนี้ต้องผ่าตัดดึงหน้าเท่านั้นพวกเลเซอร์พวกอะไรหมอไม่แนะนำเลยครับดึงชั้น
ค่ะ
สแมัช ให้อย่างดีโดยคุณหมอสุภชัยสิบห้าปีแล้วครับอันนี้เป็นหมอเฉพาะทางเลย
ค่ะ อืม อ๋อ แล้วอยู่ตรงนี้เลยเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับมาหมดแล้วครับแถวสารคามร้อยเอ็ดแถวมุกดาหารบุรีรัมย์เนี่ยมาทำกับหมอหมดเลย
อ๋อ แม่ไม่สังเกตเนาะอยู่ตรงนี้
อ่า สวัสดีครับแม่โจ้นะครับวันนี้มาผ่าตัดดึงหน้ากับคุณหมอสุภชัยหลังทำทันทีนะครับใบหน้าเรียวสวยเลยแต่ต้องเปรียบเทียบกับก่อนทำนะครับอันนี้คือรูปก่อนทำเลย นะครับสังเกตว่าร่องแก้มร่องน้ำหมากเยอะมากแก้มย้อยเยอะมากๆหางตาตกนะครับมุมปากตกครับเยอะเลยทำให้มีอายุมากนะครับแม่โจ้นี่อายุเท่าไหร่นะครับ
หกสิบหกค่ะ
หกสิบหกปีเนี่ยครับนี่ค่ะสมตามอายุในหกสิบหกปีแล้วดูหลังทำทันทีนะครับ อันนี้เหลือสี่สิบกว่าปีแน่นอนครับกรอบหน้าเรียวนะครับร่องแก้มร่องน้ำหมากหายเลยนะครับดังนั้นไม่ต้องไปทำไฮฟู่ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วครับมาผ่าตัดดึงหน้ากับคุณหมอสุภชัยเลยตอบโจทย์แน่นอน ดูครับนี่คือก่อนทำนะครับอันนี้หลังทำทันทีครับเป็นคุณพี่โจ้เป็นเพื่อนสาวกับเจ้าหน้าที่แล้วครับเจ้าหน้าที่อายแล้วครับโอเคขอบคุณนะครับผมที่ไว้วางใจคุณหมอสุภชัยครับ
เช่นกันค่ะ